สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 12 สิงหาคม 2566 วันแม่แห่งชาติเนาะครับท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าขออวยพรให้คุณแม่ทุกๆท่านเนาะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อายุมั่นขวัญยืน คิดหวังสิ่งไหนขอให้สมปรารถนาเด้อครับผม ขอให้เฮงๆขอให้รวยๆเด้อคุณแม่เด้อคุณแม่คุณยายอายุมั่นขวัญยืนกับมันนี้เดินทางมาที่วัดปู่40นะครับมี FC ถามเขามาหลายนะครับ หลักร้อยเลขมีที่มาจากพิษณุโลกได้มาหรือยังนะครับงวดที่ผ่านมาหลักร้อยเพิ่นซีกับมันนี้เดี๋ยวเดินทางนำไล่ซื้อมาให้ปู่40เปิดดวงให้และก็จะพามารับชมนะครับหลักร้อยจากพิษณุโลกเลขมีที่มานะครับมาหาแม่ครัวปู่40นำกันนะครับท่านผู้ชมพูดนะครับ เห็นอยู่พุ่นนะครับผมกำลัง เตรียมนะครับเนาะเตรียมเพนปูนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มีครับญาติโยมเพิ่นมาเปิดดวงนำปู่อยู่ครับท่านผู้ชมเพิ่นเดินทางมาทางไสน้อนะครับ ครับบ่าวเฒ่าก็จะได้นำลายซื้อ <laughs> เอาอันนี้ก็คุณพ่อเพิ่นมาประจำตัวเลยสวัสดีครับพ่อศักดิ์ สวัสดีครับ ครับผมวันนี้ สวัสดีครับผม พ่อเพิ่นประจำเพิ่นมาประจำเปิดดวงนำปู่บ่าวเฒ่าก็จะนำลายซื้อ FC แฟนคลับทั้งช่อง เปิดดวงให้ปู่ให้ปู่เปิดดวงให้ท่านผู้ชม <laughs> เปิดดวงให้ปู่บ่แม่นนะครับให้ปู่เปิดดวงให้ สวัสดีครับแม่สินคนสวย
ค่ะ สวัสดีค่ะ FC
เอาวันนี้วันแม่นะครับเอาให้แม่สิน
แมน
สุขภาพแข็งแรงเด้อเป็นคุณแม่เนาะครับผมมันเป็น
ค่ะ ค่ะ
นั่นเนาะครับให้เพิ่นให้ร่ำให้รวยนะครับอย่าเจ็บอย่าจนแห้งๆนะแม่สินเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พา FC แห้งๆเดี๋ยวจัง
สาธุ
จะพามาชม
ขอให้พรนั่นจงกลับคืนบ่าวเฒ่าแล้วก็
FC
FC เนาะ
มื้อนี้
เออ
วันแม่
วันแม่แม่สุ
คุณแม่สุขูสุคน
แมนวันแม่สุขูสุคน
ครับผม
เออ ที่เป็นแม่ดีเด่นหรือหยังก็ตาม
ครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
เออค่ะสวัสดีค่ะ เออ แม่ครัวขออวยพรให้วันแม่ทุกคนเป็นแม่
เออ
ค่ะ
แม่พวกที่เป็นแม่แม่ทุกคนนะ
ค่ะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำร่ำรวยๆเป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานเด้อ
สาธุเอา
ค่ะสาธุค่ะแม่สิน
FC ถามเขามาว่า เลขหลักร้อยเลขมีที่มามาแล้วบ่
มาแล้ว
มาแล้วเอาเดี๋ยวจังนั้นนะท่านผู้ชมจังมาฟัง
แมนจังฟังกัน
เดี๋ยว บ่าวเฒ่าเตรียมในก้อนไล่ซื้อถวายพอดี เปิดดวงน้ำปูก่อนครับผม
ฝากน้ำแหน่มีอยู่
มาครับมา
<laughs>
<laughs> เอานี่ครับไล่ซื้อ FC นะครับเด้อท่านผู้ชมเมืองเอาเด้อครับบ่าวเฒ่านำมาแล้ว นำมาเปิดดวง น้ำปูให้ปูเปิดดวงให้แล้วนะครับบ่แม่นเปิดดวงให้ปูได้อท่านผู้ชมเด้อ ให้ปูเปิดดวงให้เนาะครับผม กับก็จะได้นำลายซื้อให้ปูเปิดดวงให้ครับพอดีนะครับเพิ่นก็มาเปิดดวง นะครับผม อันนี้ FC เมซินนะครับ อันนี้ครับท่านผู้ชม ครับเอาเบิ่งเอาเด้อนะครับอันนี้ของ FC เมซินนะครับผู้ใดที่ฝากมานำเมซินกันนี่ละไล่เสื้อส่งให้ปูสุขูสุคน
ค่ะ
นะครับปูได้ทำพิธีให้
โอ้มันหลายมือแล้ว
มันลายมือเลยทีครับปู
เออเอาถุงให้มัน
เอาท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าก็จะนำรายชื่อ นะครับผู้เพิ่นมาเปิดดวง วันนี้วันแม่เด้อแม่สุขูสุคน เฮงเฮงมันหมานได้โชคได้16 สิงหาคมนี่คุณแม่
เออเดี๋ยวให้นั่งจิ๋วไปเก็บไว้กัน
นะครับ และกะให้สุขภาพแข็งแรงวันนี้วันแม่พอดี
แล้วก็ไปมึง
มาเปิดดวง
เอาแม่ไปทางคุณหนูสิอยู่นี่
เอา เอสินเพิ่นก็จะเปิดดวงให้ FC เพิ่นท่านผู้ชม นะครับ เอานี่เด้อผู้ใด FC แม่สิน
ค่ะ
เพิ่นนำมาเปิด
แม่ครัวเปิดแล้วเด้อค่ะ FC ที่ฝากไล่ซื้อมานะแม่ครัวเด้อค่ะเด้อ
แล้ว ครับ
ต้องให้ปูเป็นสวดที่หลังเนาะ
ให้ปูเดี๋ยวปูเพิ่นจะสวด อันนี้เอาไล่ซื้อนะครับเพ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ FC สาธุครับผมยกมือสาธุเอาเด้อ
อธิษฐานจิตเอาเด้อ
ครับผม
FC
บ่าวเฒ่าอาจจะบริทายเง่าพี่น้องเวลาปูสวดก็จะเง่า โดนเนาะครับยัน FC เบื่อ <laughs> เอา ชมตัวเลขน้ำปูก่อน นะครับมาแล้ว
เป็นบนก่อน
เป็นบนก่อนอ่ะย้ำบนก่อนได้พี่น้องเด้อ นี่ครับชุดบน7มา7หลัก10เบิ่งให้ใกล้ๆนี่ครับ
เบิ่งตัวน้อยๆมันพร้อมเด้อ
หลัก10มี7มี0มี1ปูว่าตัวน้อยๆนำ
017
มา10บน
มา10บน
ครับปู
30กว่างวดแล้วล่ะ
ครับ
เอามาเน้นที่9
ครับปู
2 กับ 9มาตัวหลัก 10มันเลยมาส้นกันที่
ครับผม
ตลาดไงใส่มือ
7
ครับผม
ไม่2 กับ 7
กำลังสิมีมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปน่ะเสียแดงๆน่ะ
2กับ7
2 กับ 7มันมาส้นกันที่ 7 อันนี้ชุดเต็มมัน
เอาชุดนี้หลักหน่วย ชุดเต็มนะปูเนาะ
ชุดเต็ม
ครับให้
อันนี้ชุดเต็ม
จะได้เห็นหลักหน่วยด้วย
แมน15ชุดตรงๆ
15คู่ตรงๆ ครับแคปเอาหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผู้ใดมักหลัก10ผู้ใดมักหลักหน่วย
เฮา เน้น 7
นะครับ ครับผม หลัก10บน017ปูเน้นที่7
งวดก่อนมันได้0 0 4 5
ครับ
0 4 5มันเน้นอยู่มันจะมาส่วนกันที่0 กับ 5งวดก่อนแต่ว่าเฮาบ่มักหา
ครับปู ครับผม
บ่มักหาได้มัก0
ครับ
เพราะว่ามัก0ตัวนี้
นี่ครับผม
0 กับ 5แต่ว่าเฮามักตัวนี้
มาพอดี
ครับ
ส่วนหลักร้อย มัก4
หลักร้อยมักซีแมนครับ
อันนี้มันมาตัวเดียวมันมาตัวหนึ่งนี่งวดที่45นี่
ครับ หลักร้อยสี่
มันมาหากันเฮาเอาหามามันก็สิหลายตัว
ครับปู
เห็นบ่
หลักร้อยบ่ท่านในมีบ่ปูงวดเนี่ย
มันออกไปประเทศลาวแล้วนะ
ครับ หลักร้อยท่านในมีบ่ปูงวดเนี่ย
เมื่อนี้บ่ทันได้มีหลักร้อยเอาแต่ซ้ำนี่ก็
ซ้ำนี่กันได้แล้วบ่ปู
แม่น
<laughs> นี่ครับ017หลัก10บน3 4 6 7 8หลักหน่วย
ปูลืมเขียนบนใช่
จับคู่
นี่ไง10บนนี่
ครับ
เนี่ย10บน
เด้
ชุดนี้จับคู่ก็จะได้15คู่บนนะครับ 15 คู่บนตรงๆนะครับอันนี้
แม่นสุดเต็มมัน มานี่3กับ4 มาตัว
ครับ 3กับ4มาตัว
แม่น
ครับ
มันเฮาได้7เฮาก็มา
ครับ
73 74
อ๋อหลักหน่วยมี3มี4มี6มี7มี8เด่นแค่3กับ4ปปูที่เด่นเด่น
แม่นที่เด่นมันเด่น 3 4เฮาเน้นเท่านั้น
อ๋อเด่นแค่3 กับ 4 7 3 7 4เนาะครับ
เอ้างวดนี้เรียกปูชนกับเด็กแม่ครัวเนาะ
ปู071นี่ 7117ครับ
ยังไม่หลุดเด้อ คันเฮาเอาเต็มๆ
บ่มีโอกาสมาหน่วยบ่ปู171นี่คือดังแท้
ตัวนี้017นี่
ครับ
ยังบ่ทันได้หลุดแต่ว่าเฮา งวดก่อนมันสิมาเน้นที่0 0กับ 5 0กับ5เฮาได้เรียกประหารว่าเอาตัวเดียวเฮาก็เลยเรียกเอาตัวเดียวเอาแต่ 0มันนี่งวดนี้มันได้มันส่วนกัน0กับ0กับ5 งวดนี้มันส่วนกัน7ตัวเดียว
ครับผม ครับปู ครับ ครับ
ทั้ง 3 แม่น
ฟันธงหลักสิบเล่นบ่ปู นี่ท่านผู้ชม
งวดก่อนมันจะมาส้นกันที่ 0กับ5หลัก10บนงวดนี้ส้นแค่ตัวเดียว
ครับ ฟันธงหลักสิบบน ครับผม
มันนี่ส้นแค่ตัวเดียวบัดทับผู้ อยากจับมันก็บ่หลายหมดผู้ก็เจ้า
ครับ แม่นปู
อยากได้หลายตัวไปเรี
ครับ
ยกนั่นเอา อันนี้คือเต็มสูตรเนาะอันนี้คือหลัก10
มา
3ตัวอันนี้หลักหน่วย
หลักหน่วย
หลักหน่วยเอาสูตรเดียวบ่หลายสูตร
หลักหน่วยเอาสูตรเดียว3 4 6 7 8 ปู่จับมาเด่นแค่3กับ4เด้อท่านผู้ชมเด้อหลักหน่วย
แม่น
นะครับถ้าท่านผู้ชมชอบเต็มชุดกันนี่ครับ
15ชุด
07เอ้าปู่07 17ก็มาได้ตัวนี้ครับท่านผู้ชม
แม่นแม่น
มาได้นะครับเพราะว่า0กับ1อยู่หลัก10 7อยู่หลักหน่วยนะครับ7มาได้ทั้ง10 ทั้งหน่วย
ออกน้ำกัน ออกน้ำกันก็ได้
ครับโอ้ เพราะว่า1 1อยู่หลัก10 7อยู่หลักหน่วยครับเลขนี้ก็เลขดังที่ปู17หาบ่ได้แล้วท่านผู้ชมนะครับหาลอตเตอรี่ไว้เลยเนาะพี่น้อง
อันนี้มันสิเต็มสูตร15ชุดเฮาเลยเอา3กับ4 3กับ4นี่
นี่ ครับผม
มันสิเป็นเลขวิ่งบนเด้
ครับ
เป็นเลขวิ่งบนมา10มาหน่วยได้บัดเฮามาเทียบใส่หลัก 10มันบ่มี3กับ4มันมีแต่ในหลักหน่วยนี่
ครับ ครับผม
มันแต่สูตรหน่วยเฮาเลยว่างหลักหน่วย
ไม่ใส่อะไร
มันก็เลยได้
ครับปู
สองชุด
สองชุดนะปู
แม่นสองชุด
ครับผม
เน้นสองชุด
เอานะครับท่านผู้ชมนี่ครับ
ไม่ต้องร้องก็ได้
ปูย้ำให้แล้วหลักสิบ หลักสิบบน017นะครับผม74 73นะครับ
ถ้าเจ้าหลายคนถ้าเจ้าเยอะเนาะ
ชุดเน้น นะครับหลักหน่วยนี่พี่น้องหลักหน่วย3 4 6 7 8นะครับหลัก4 0 1 7 17 ปูวากับมาไดเดอร์ท่านผู้ชมเด้อถ้าจับเต็มชุดก็จะมี 07 17นะครับผม
เฮาก็ ถวายสังฆทานก่อน
เอา FC แฟนคลับก็ถามมาหลายนะครับ อยากเปิดดวงนำปู่ แอดไลน์มาเด้อครับท่านผู้ชมครับ 0632489695 นะครับ แอดไลน์มาพี่น้อง จะได้นำรายชื่อมาเปิดดวงนำปู่ให้นะครับ นี่เป็นชุดบนนะครับ หลัก 10 บน หลัก 10 บนปู่กะเน้นให้แล้วนะครับ สำหรับ FC แฟนคลับอยากเดินทางมาหาปู่นะครับ มาเปิดดวงนำปู่ เดินทางมาโดยตนเองนะครับ ครับ วัดคอนสวรรค์ครับ บ้านศรีสุขห้วยโมงนะครับเนาะ ตำบลท่าศิลา อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร เดินทางมาได้ครับผม จับ GPS มาเลยนะครับ วัดคอนสวรรค์ บ้านศรีสุขห้วยโมงนะครับ ตำบลท่าศิลา อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร ครับ เสาร์อาทิตย์มีเวลาว่างก็เดินทางมาได้พี่น้องนะครับผม เอาแคปหน้าจอครับ ชุดบนหลัก 10 ปู่ฟันให้แล้ว 017 นะครับ จับคู่ให้ก็ถือว่าเน้นเลยพี่น้อง บ่ต้องให้ปู่วงกลม 73 74 สองคู่นะครับ เดี๋ยวไปใกล้มื้อจังมารอชมชุดล่างนำปู่เด้อ นี่ครับ อันนี้หลัก 10 หลักหน่วยครับ กราบสาธุบุญนำปู่นะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ